ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม พบกับช่องลุงบ๊อบครับผม ก็ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้มีเมนู โกโก้ร้อนนะครับผมมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ คือลุงบ๊อบเนี่ยชอบทานโกโก้ร้อนแล้วก็โกโก้เย็น ทั้งสองอย่างเลยชอบทานมากครับผม ก็เลย สั่งซื้อผงโกโก้มาครับผม โกโก้ผงโกโก้ตรามือนะครับผม อันนี้สปอนเซอร์ต้องเข้านะครับผม แหม แอบเชียร์ ก็ <coughs> วันนี้ จะกินโกโก้ร้อน แต่ว่าเนื่องจากเป็นวันหยุดนะครับผม ไม่ได้ไปร้านค้า แล้วก็เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทานเลย เลยจัดการสั่งซื้อมา วันนี้ก็ ใช้อุปกรณ์ง่ายๆครับผม ไอตัวกระป๋อง น้ำดื่ม เอ่อ พวกนักกีฬานะครับผม พวกนี้จะทนความร้อน ผมก็จะใส่ผงโกโก้เข้าไปนะครับ เอ่อ ส่วนผสมข้างซองมันเขียนว่าถ้าชงร้อนเนี่ยให้เติมโกโก้หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ น้ำร้อน หนึ่งถ้วยนะครับผม ก็น่าจะเป็นขนาดถ้วยกาแฟ แต่ลุงบ๊อบชอบกินโกโก้แบบเข้มๆนะ ก็จะตักตักประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนชาเลย อ๋อ เอ่อ ส่วนประกอบที่ให้ความหวานก็จะเป็นนมข้นนะครับผม นมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนะครับ อ่า ตามมะลิ อันนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับผม ยอดซับ ยอดติดตามเราไม่เยอะนะครับผม แต่เราขอสปอนเซอร์ไปเลยนะครับ ไม่ค่อยจะหวังผล จากนั้น ผมก็จะเติมน้ำร้อนนะครับ อันนี้เด็กๆต้องระวังนะครับ กดประมาณเก้าครั้งนะ ดูยังน้อยไป กะไม่ถูกนะ จากนั้นก็เติมนมข้นเข้าไปเลย พอดีมันเย็นนะ ก็เลยเอาน้ำร้อนเทใส่ มันจะมีน้ำหน่อย ก็ ชอบหวานมากก็ใส่มากครับ ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยๆ ลองชิมไปเรื่อยนะครับผม เพราะว่า ก็ไม่ได้ กะหรือคาดคะเนอะไรไปเยอะนะ ชืบ เติมน้ำข้นเสร็จแล้วครับ จากนั้นก็ปิดฝา แล้วก็ทำการเขย่าเลย เขย่าแรงๆนะ อื้อหือร้อนมือเลยนะครับผม ก็หาผ้า มาจับก็ดีนะครับผม จับขวดจะได้ไม่ร้อนนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวมาลองชิมดูโอ้โห อยากมีเอฟเฟกต์พุ่ง อื้อหือ สีสวยมากฮะ รู้สึกถึงความเข้มข้นนะฮะโอ้ย หนึ่งแก้วกาแฟพอดีเลยฮะ ล้นๆหน่อย นี่ถ้ามี อะไรนะนมอ่ะช็อกโกแลตแต่งหน้านะสวยเลยนะครับ เพราะว่าเป็นฟองนิดนึงอ่ะโอ้ ยอดเลยอ่ะ ถ้าอยู่ในร้านนี้ไม่ต้องเอาอะไรนะมาทำ เขย่าเขย่าใส่แล้วก็แต่งหน้าได้เลยนะครับผม เดี๋ยวลองชิมดูว่า อืมเข้มข้นมากครับผม อันนี้แบบ กลิ่นโกโก้ชัดมากครับ หวานพอดีเลยอ่ะ มันไม่ขมมากนะครับผมโกโก้ตามือเนี่ยครับ ผงโกโก้แบบดัชนะครับผม ดัชโกโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม อื้อหือ อันนี้ต้องลองนะครับผม สำหรับวันนี้ลุงบ๊อบก็ <coughs> ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไหนก็ฝากเพื่อนๆทุกคนลองไปทำดูนะครับผม ผงโกโก้ให้รสชาติที่อร่อยมาก เอ่อแล้วก็นมข้นนะครับผมตามมะลิก็ให้ความหวานที่พอดีเลยนะครับผม งบประมาณ ตัวนี้จำไม่ได้น่าซื้อมาประมาณ ไม่แพงมากนะ หกเจ็ดสิบหรือเปล่า นมตามมะลิก็ ไม่กี่บาท โอเคนะครับผม สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองทำนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผม ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีอะไรดีๆลุงบ๊อบก็จะ นำมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองทำตามดูนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับวันหยุดนะครับผม จบไปกับโกโก้รสชาติกลมกล่อมถ้วยนี้นะครับสวัสดีครับ